มาเป็นครอบครัวเลยครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
เห็นลูกค้ายิ้มแย้มแจ่มใสเห็นรถแล้ว
น้องเราบ่ลูก
น้องหลบมาเร็วเร็วเร็วเข้าหามาแล้วเราบอก
ภูมิใจครับที่ได้ขายรถสวยๆดีๆให้ลูกค้า
หลบหลบลงมาเร็ว บายบาย
<laughs> นะครับบ๊ายบายครับผม เดินทางโชคดีครับ
เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะ
<laughs> ไอตัวเล็กก็มาด้วยเนี่ยหน้าหวานแหววเลยเนี่ย
หน้าหวานแหวว
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
หวานครับ
ยิ้มหวานเลยลูก
ยิ้มหวานสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ไทยโอ้ย
จุดก่อนจุด
มันหวานเด้อ
เอาอย่างไห้แน่น่ะนี่มันหมานผู้มานับ
โอ้ย
บ่มีให้เราไปหาเงินแน่แล้วมันหมาน
พี่ดำบ๊ายบายเอานั่นแหละไปซื้อ3 7วันนี้ไปซื้อเอา
มันหมาน
รางวัลที่หนึ่ง ไปแล้วครับขอบคุณนะครับผม ที่ลูกค้าได้ไว้วางใจในรถนะครับผม ลูกค้าพอใจคนขายก็ ยิ้มได้ครับผมถึงที่กำไรสิ บ่มากบ่มายครับแต่ความภูมิใจอยู่ที่ลูกความพอใจของลูกค้านะครับ ความภูมิใจนะครับ <laughs> นี่นะครับผมก่อนไป ขายเบนซ์ไปแล้ว
บายบายค่ะ
ไปเด้อโชคดีครับผมเดินทางโดยสวัสดิภาพครับผมมาจาก กรุงเทพครับผม รถก็มาจากกรุงเทพคนเอาก็มาจากกรุงเทพ <laughs> มากันนะ นี่นะครับ
พอดังดีแถวข้างนี้
<laughs> เสียงดัว ไปเด้อฟาดแปดแข่งกันรถ <laughs> โอ้ยมาคักเสียงทอรถแท็กซี่กัน <laughs> มันจะเป็นแท็กซี่แต่คนขับนี่ไฟแรง <laughs>
ประตูกับว่าเปลี่ยน <laughs> น่ะลัดเล่าหันรถลุงลัดเล่ามาหันลัดเล่ารถเลยนะ มือใหม่มือใหม่ ประตูว่าปิด โอ้โหแต่ประตูเปิดแงกๆอยู่นั่นเลย
<laughs> ป้าปิดประตูได้เหรอป้า ประตู
บอกอะไรแล้วบอกแล้ว
โอ้ยลูกค้ามือใหม่ครับผม ไม่ได้ขับมาโดนแล้ว <laughs> ไม่ได้ปิดประตู <laughs> โอ้ยโชคดีโชคดีค่อยไปเด้อไปเบิ่งเอาเด้อน่ะ <laughs> ป๋าเบิ่งแล้วเลยเด้อป๋า <laughs> บอกให้ป๋าแกดูป๋าด้วย <laughs> ประตูกับไฟมันก็ขึ้นโชว์อยู่เลยน่ะประตูปิดนั่น
อากาศกันที่เขา
โอ้ ฮาหลาย <laughs> ยังฮาได้อีก โอ้ หวดบ่น้อลูกค้าข่อยนี่เนาะ <laughs> เห็นบ่หลุย <laughs> บายบายลูก เออ หลุยๆ บายบายแล้ว จุ๊บแล้ว โชคดีครับผม ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ให้ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับผม นะครับ เออ หวัดดีจ้านี่ลูก เออ นะครับ หวัดดีครับ คือกันล่ะครับผม ไปแล้ว นู่น